Oh, no.
หวัดดีพิซหวัดดีพิซ หวัดดีพิซซ่า ว่าจะมาหวัดดีพี่น้องสุขุสุขคนหวัดดีพิซซ่าหวัดดีครับก่อน
สวัสดีครับ
พ่อใหญ่เฮ็ดพิซซ่าเนี่ยพ่อใหญ่ตัดพิซซ่า พ่อใหญ่กับอิหล่ะ มา นี่อันนี้แล้วอันนี้ของลูกชายพ่อใหญ่ดอกนี่ลูกชายสุดหล่อสวัสดีก่อนเจเดน
Hello. Okay.
มาสุดยอดเลยพิซซ่า พิซซ่าพิซซ่า น่ากินปะพิซซ่า What name? Pepperoni honey.
That's one Olive.
Pepperoni.
Pepperoni pizza here.
Pepperoni pizza เนาะ
You want pepperoni, Mum, don't you?
Yep.
You like olive, don't you, Mum?
Yes, I have olive.
You have yours?
A lot.
Okay, sit.
ของอีละ มามาเหมือนมากินน้ำกันพี่น้องสุขุสุคน ไปเดี๋ยวเด้พะนี่ อันทายมาให้เบิ่งซื่อๆจ้ะทายมาให้เบิ่งซื่อๆทายมาอ่างซื่อๆจะผู้ขี่อ่างนะจ๊ะเนาะ